ต่อมาคุณโอกาส ใน ชื่อนะชื่อโอกาสนามสกุลเป็นของเรา <laughs> โอ้เดี๋ยวนี้ชื่อนามสกุลก็เท่ๆกันทั้งนั้น ชื่อโอกาสนามสกุลเป็นของเรา คนเรามีความคิดไม่เหมือนกันก็ถูก นะคนเรามีความคิดไม่เหมือนกันก็ถูก แต่พระอารยะนะพระอารยะนะแต่พระอารยะจะมีความคิดไปในทิศทางเดียวกัน พระอารยะจะมีความคิดไปในทิศทางเดียวกัน เพราะความคิดของคนธรรมดาทั่วไปไม่สัมมาทิฏฐิ ก็พยายามจะขยายความคำว่าพระอารยะ นี่ใช้ศัพท์มีอารยะ อริยะ อาริยะ มีสามคำนะ อารยะ อาตมาก็นิยามคำว่าอารยะคือ ความเจริญของคนคนเจริญทั่วไปโลกโลกธรรมดาหมดเลยล่ะ สังคมประเทศอารยะ ประเทศอารยะ นะเจริญทั่วไปเป็นโลกโลก ส่วนอริยะนั่นก็เอาความเจริญทาง นักบวช นักบวชแต่เป็นนักบวชที่ ยังเป็นสายโลกี เป็นสายเทวนิยม เขาก็เจริญนักบวชเขาก็เจริญดีดีสุดทางอริยะเนี่ย ได้เป็นถึงขั้น ศาสดา แต่ไม่ใช่โลกุตระ ส่วนอาริยะเนี่ยสีอานหรือสีอานี่อานที่เรียกอานนี่ก็คือสระอานะสีอาริยะเนี่ยอานเนี่ยอาริยะเนี่ย นี่แหละของโลกุตระอาตมาก็เอาคำนี้ มาใช้เพื่อจะให้สื่อเป็นบัญญัติคำที่มีนิยามต่างกัน อาริยะจึงต่างกับอารยะ อาริยะจึงต่างจากอริยะ นี่ก็อธิบายกันบ่อยขยายความกันอยู่บ่อยแต่ก็ต้องละเอียดละออขึ้นไปเพราะมันเป็นเรื่อง ละเอียดประณีตแล้วนะก็ขอแถมเอาแค่นี้ก่อนกันแล้วกัน ที่บอกว่าอาริยะจะมีความคิดเป็นทิศทางเดียวกันนั้นของคุณอาจจะ หมายเอาแค่ง่ายๆว่ามันดีเจริญเหมือนกันแต่มันมีนัยยะที่ต่างกันเจริญของโลกิยะโลกุตระก็เจริญดีเหมือนกัน ดี เท่าเทียมกันเหมือนกันได้ดีโลกิยะสูงสุดขนาดไหนเป็นกุศลเนี่ยได้ ของโลกุตระก็เท่าได้ แต่โลกุตระนั้นมีนัยยะสำคัญตรงที่ว่ารู้จักกิเลสลดกิเลสทำให้กิเลสตายด้วยความรู้จรณะ15วิชา8ของพระพุทธเจ้า นะซึ่งมีอีกเยอะนะในสูตรที่ขยายผลออกไปอีก นะจะไปเป็นปฏิจจสมุปบาทไปเป็น โพธิปักขิยธรรม37จะเป็นอะไรอีกแม้แต่ใน จรณะ15วิชา8นั่นเองนะถ้าอาตมาจะหยิบมาอธิบายตอนนี้ก็เวลาแค่41นาทีไม่พอแล้ว นะนัยยะของความละเอียดละออของธรรมะอันนั้นนะเอาก็ขอฝากไว้ก่อนค่อยๆอธิบายไป นะ ก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะ